แอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้มาในชุดนอนกันเลย พอดีว่าอาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวจะนอนแล้ว แต่ว่าที่มี skincare จะมาแนะนำกันเป็น skincare ที่ตาใช้อยู่ช่วงนี้ พอดีทางแบรนด์เขาส่งมาให้ตาลองใช้ด้วย ตาก็เลยลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีนะ มันควรค่าแก่การบอกต่อ ก่อนอื่นแนะนำก่อนเลยว่าไอตาเนี่ยเป็นคนผิวมัน รูขุมขนกว้าง แล้วก็เป็นสิวง่าย ก็จะเห็นว่าจะมีรอยสิวบ้างอยู่เล็กน้อย skincare ที่ตาพูดถึงเนี่ยชื่อแบรนด์ Dione นะคะ ซึ่งแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากสารสกัดธรรมชาติ 100% พอได้ยินว่าเป็นธรรมชาติ 100% ก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องอ่อนโยนใช่ไหมมันจะเหมาะกับคนแบบผิวแพ้ง่ายอย่างเรา เขาบอกว่าเขาอ่ะสามารถแก้ปัญหาได้ล้ำลึกถึงระดับสเต็มเซลล์กันเลยทีเดียว พอฟังแล้วแบบอู้ คนเราอ่ะมีสเต็มเซลล์อยู่ในตัวนะคะ และเราไม่สามารถทำให้มันเพิ่มขึ้นได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็บำรุงมันต่อไปได้ ซึ่งเขาจะมีทั้งเซต 4 ตัวค่ะ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัวนี้ Multi Bio Ultra Cellular Serum เขาจะเป็น เซรั่มใสๆ มองเห็นปุ๊บ เป็นใสๆแบบนี้เนื้อเขาบางเบามาก ตัวนี้ตาชอบมากที่สุดเลย เพราะว่า รู้สึกว่ามันเนื้อบางเบาแล้วมันทาง่ายค่ะ ตัวนี้ตาทาทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนก่อนนอนด้วย แล้วมันบางเบาแค่แบบจริงๆแค่ปั๊มเดียวอ่ะมันก็อยู่แล้วนะ แค่ปั๊มเดียวก็ทั่วหน้าแล้ว หรือว่าถ้าแบบใครกด2ปั๊มก็ลงมาที่คอด้วย ช่วงนี้นะไอตานอนดึกมาก นอนแบบตีสองตีสามอะไม่รู้อยู่ทำอะไรอะนอนเล่นมือถือด้วยดึกมาก แล้วก็เที่ยวบ่อยมาก แล้วพอเวลาเรานอนดึกเที่ยวบ่อยอะค่ะทำให้ผิวแห้ง แล้วมันไม่ใช่แค่แห้งธรรมดา มันจะแห้งแบบลอกเป็นขุยจ่ายตาเป็นคนหน้ามันใช่ไหม มันแห้งแบบมันแห้งโทรมอะมันไปอะดูแลตัวเองอะผิวแห้งนะ แต่สิวมันขึ้นอะแบบ มันแห้งมันขึ้นได้ไงอะคือเวลาไม่ได้บำรุงตัวเองอะปัญหาทุกอย่างมันมาเลยนะ ใช้ตัวนี้ก่อนปรับอยู่ใช้อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วช่วงนั้นก็เที่ยวหนักมาก แม่แบบมึงออกไปอีกแล้วเหรอ กลับมาดึกๆมันก็ขี้เกียจก็ทาแบบล้างหน้าแล้วก็ทาตัวเนี้ย แต่รู้สึกว่าผิวมันควรจะพังมากกว่านี้อะ <laughs> แต่ว่ามันก็พังน้อยลงนะ มันรู้สึกว่าผิวมันยังเต่งอยู่ มันทำให้ผิวฟูได้ดี มันช่วยซ่อมแซมผิวที่แบบขาดการบำรุงได้ดี มันล้ำลึก แล้วมันซึมง่าย มันใช้ง่าย
ใช้ตอน
อันนี้ก็เป็น daycream เหมือนกันค่ะ ชื่อว่า Brightening Day Multi Protection ซึ่งตัวนี้เขามี SPF 30 PA บวกบวกบวกให้ด้วยนะ เนื้อเป็นสีเนื้ออย่างเงี้ย แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีเนื้อ แต่เวลาทาลงไปอะค่ะ มันไม่ได้ทำให้หน้าวอกหรือว่าไม่ได้ปรับสีผิวนะ เขาก็จะกลืนลงไปกับผิวเลย บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ คือเขาก็คิดค้นมาแล้วแหละว่า daycream มันไม่ควรจะเหนอะหนะใช่ไหม เพราะว่าสาวๆเราอะก็ต้อง จะต้องแต่งหน้าพอทาเนี่ยพอลูบๆหายไปแล้วอะ ไม่มีอะไรมาเหนอะหนะแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เปลี่ยนสีผิวเราให้วอกให้ขาวอะไร ตัวนี้เขาจะช่วยปกป้องผิว ปกป้องสเต็มเซลล์ผิวจากการทำลายของแสงแดด เพราะบางทีเราโดนแดดมันไม่ใช่แค่ผิวคล้ำอย่างเดียว มันเข้าไปทำลายด้านในด้วย ฟื้นฟูให้ผิวมีชีวิตชีวา ตัวนี้ไอตาก็จะใช้ตอนกลางวันนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นครีมทาตอนกลางคืน ครีมทาตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมี2กระปุก ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยค่ะ Regenerating Night จะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวอ่ะ มันรู้สึกว่าผิวมันมันน้อยลง แล้วมันก็เต็มอิ่มมากขึ้น พอมันมันน้อยลงอ่ะ มันทำให้แต่งหน้าติดมากขึ้น แต่งหน้าได้ดีมากขึ้น ไม่ไหลเยิ้ม เพราะว่าการที่ผิวเรามันนะคะ มันคือผิวข้างในเราอ่ะ มีความชุ่มชื่นไม่มากเพียงพอ ผิวชั้นผิวด้านนอกเราก็เลยเข้าใจผิด คิดว่าเฮ้ย มันไม่พอ มันต้องผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น ผิวเราก็เลยไปผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น มาเลยทำให้มันออกมาข้างนอก แต่ถ้าเราบำรุงให้ มีผิวมีความชุ่มชื่นด้านในเพียงพอแล้วอ่ะ ผิวมันก็จะไม่ผลิตความมันออกมาจนเกินความจำเป็น ซึ่งตัวนี้นอกจากที่เขาจะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นแล้วอ่ะ เขายังมีสาร อันนี้ เขายังมีสารนะ ครีมขาวๆ โฟกัสจิ โฟกัส เขา นอกจากจะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นแล้วอ่ะ เขายังมีสารที่ยับยั้งแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรีย มันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวเนาะ สาวๆวัยรุ่นอย่างเราอ่ะ เป็นสิวง่ายเนาะวัยรุ่น <laughs> พูดได้วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นอย่างเราเป็นสิวง่าย ซึ่งเขาจะ ยับยั้งการเกิดสิว แล้วก็ยังช่วยให้รอยดำรอยแดงจากสิวอ่ะลดลงด้วย ซึ่งไอตารู้สึกว่ามันลดจริงๆนะ รอยสิวมันก็จางลงเยอะเลย แล้วตัวสุดท้ายนะคะ
ตัว
เป็น nightcream เหมือนกัน ตัวนี้ Radiant Intensive Night ซึ่งถามว่า nightcream ตัวนี้ต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไง จะช่วยเรื่องความกระจ่างใส อันนี้สาวๆไทยน่าจะชอบกันเนาะ เพราะว่าบ้านเราแดดแรงมาก มันจะทำให้ผิวหมองคล้ำได้ง่าย ซึ่งตัวนี้บีบก่อน วับ <laughs> อาจารย์ชอบกระปุกมากเลย เพิ่งเคยใช้ครีมที่เป็นกระปุกเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่ามันสะดวกมาก พอแบบวางไว้หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็กดแล้วก็ปาดขึ้นมาได้เลย ไม่ต้องควักไม่ต้องอะไร คือมันแบบมือเราไม่ต้องไปโดนในกระปุกอะชอบชอบ อันนี้เขาจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใส ถ้าใครติดตามไอตามาสักพักอาจจะรู้ว่าไอตาผิวแทนนะ ไอตาไม่ได้เป็นคนผิวขาวอะไรขนาดนั้น แต่จะเป็นคนที่ผิวแทนเงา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 เหมือนทาอะไรมีคนมาถามเยอะมากเลยน้องอายทาอะไรที่ผิวเนี่ยทำไมมันดูเงาเงาโกโก้วะแต่ก็ไม่ได้ทา ก็เนี่ยแหละก็ใช้พวกนี้แหละ Radiant Intensive Night ซึ่งว่า Radiant J แล้วรู้สึกว่าทาแล้วมัน glow อ่ะ มันทำให้ผิวเรา ดู glow ขึ้นมาถามว่ามันขาวไหมมันขาวแบบข้ามระดับเลเวลสีผิวไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าไอตาเป็นคนไม่ขาวไงคะไอตาเป็นคนแบบว่ายน้ำบ่อยโดนแดดบ่อยมันก็จะขาวได้ยังไงไหวล่ะคะคุณ <laughs> ทาก่อนนอนแล้วมันเลิศอะพอตื่นมาแล้วหน้ามันเต่งตึงมันรู้สึกหน้าฟูอะ บอกไม่ถูกมันไม่ใช่ว่าหน้าบานออกมานะคะแต่ผิวมันฟูกระชับแล้วก็ มันดูเต็มอ่ะมันดูเหมือนนอนมาแล้ว8ชั่วโมงทั้งๆที่นอนแค่3ชั่วโมงเมื่อคืนไปเที่ยวผับมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอตื่นขึ้นมาแล้วดูแบบสวยอะอะไรอย่างเงี้ยแม่ถามว่ากลับบ้านกี่โมงก็บอกกลับเที่ยงคืนจริงๆแบบโอ๊ยกลับมาตีสี่นอนแค่2ชั่วโมงเองค่ะ <laughs> ก็หลอกแม่ได้เพราะว่าหน้าเราไม่โทรมอะไรอย่างงี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆให้สาวๆได้เลือกใช้ skincare ที่เหมาะกับผิวของตัวเองขอให้ผิวสวยสดใสกันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูวิดีโอของไอตาและอย่าลืม subscribe channel ของไอตาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามทุกๆวิดีโอต่อไปเลยขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย <laughs> บาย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 